สวัสดีค่ะทุกคนขณะนี้เรามาที่Tomijapanesebuffet นะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่ชลบุรีนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าของร้านนะคะ ร้านสวยมากๆนะคะ แล้วเขาก็เปิดใหม่ด้วยนะคะ มีหลากหลายราคาให้เลือกเดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ในร้านเขานะคะสวยมากๆเลยนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นมากๆนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยงามมากแล้วก็คนไม่เยอะนะคะ Dada มาช่วงบ่ายนะคะ นี่คือราคาของทางร้านมีโปร 399 บาทนะคะ รวมน้ำแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกราคาหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์599 บาทนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะทานอะไรแล้วก็ใครมีลูก สามารถพาลูกพาหลานมากินได้นะคะ ก็จะมีบอกนะคะว่า กินฟรี เท่าไหร่บ้างนะคะ นี่ก็จะเป็น บริเวณ ภายในร้านนะคะ ถ่ายออกมาได้สวยมากๆเลยนะคะ ชอบบริเวณนี้มากๆเลยนะคะ โต๊ะเขาสะอาดแล้วก็พนักงานน่ารักมากๆนะคะ เสิร์ฟน้ำให้ตลอดเวลาเลยนะคะ อาหารเขาสดใหม่แล้วก็อร่อยมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเมนูที่เราเลือกทานนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์399 บาทนะคะ ทานเกือบไม่หมดนะคะทุกคน แล้วอีกอย่างอย่าลืมนะคะ เราต้องทานให้หมดนะคะ ถ้าไม่หมดเขาปรับนะคะทุกคน 1 ขีดขีดละ 200 บาทเลยนะคะ ต้องทานให้หมดเกลี้ยงเลยนะคะ สั่งมาแบบจำกัดเลยนะคะ เราสั่งมาแบบพอทานพอนะคะ ร้านเขาอร่อยแล้วก็สดใหม่จริงๆค่ะ อร่อยมากๆ บอกเลยต้องไปลองนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ พิมพ์ชื่อได้เลยนะคะว่าTomijapanesebuffet นะคะ ที่นี่คือเลิศมากแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ แนะนำเลย คนไม่เยอะสะอาด อร่อยมากๆ ต้องไปตามกันแล้วนะคะ
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood ran out, don't wanna know one else. That's what I used to know. Reset my life after you go. And the wind blows like you had me so cold. Oh, oh, how did you not know? Since you left now, I'm starting to grow. Oh, oh, I want you to.